กระแสตอบรับดีเยี่ยม First EP Twins The Series สลับรักนักลูกยางแฟนคลับเพียบ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์วายส่งเสริมกีฬาที่ปังมากปังสุดตั้งแต่ยังไม่ได้ลงจอใช้ Twins The Series สลับรักนักลูกยาง ผลิตโดยบริษัทเลิฟมีเดียจำกัด โดยสามผู้จัดไฟแรง วิสุทธิ์วัลลา อธิพรภูลสวัสดิ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัยสุขสุวรรณที่ได้ฤกษ์ใช้ อี พี หนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางช่อง สาม เอช ดี กด สามสิบสาม แต่ก่อนที่จะได้ดูจริงนั้น ทางผู้จัดก็เอาใจแฟนคลับด้วยการจัดกิจกรรม First EP Twins The Series สลับรักนักลูกยาง ให้ดูก่อนใครณโรงภาพยนตร์เซนจูรี่อนุสาวรีย์ โดยมีผู้จัดคนเก่งคุณเป้วิสุทธิ์วัลลาและสองผู้กำกับมากฝีมืออย่างโปรศิวสิทธิ์พลดงนอก และบอนคณธรทัพวิไลที่มาพร้อมกับเหล่านักแสดง มากันครบทีมในชุดนักกีฬาที่เขาบอกว่าเท่มากค่ะ ทั้งเฟรมฤทธิ์ชนนท์ศรีประสิทธิ์เดชา ไรอันปัญญาแม็กเชน มีมี่ฤทัยพัฒน์ พัฒนประพังกร ผู้เพียงพอ ทีมทัชนนท์ทองเผา ฮาร์ดชินดนัย เดชวรีกุล ตัดทศวรรษสิงห์อุปโป เทนอภิวิทย์ เอื้อมมหาโสภา นัทไตรพัฒน์วุฒิบวรวนันท์ ก้องคุปพงษ์ชำนาญยง ทองฟ้าอริชาศรีประทักษ์ ทูรี พันธิพาพงเรืองรอง พลับวราวุธแสงสีเรือง และโอมนภัสอุตสาหะค่ะ
ที่สุดก็ถ่ายทำเสร็จแล้วได้ฤกษ์ลงจอแล้วรู้สึกไงบ้างครับอ่ะ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเราแบบฝ่าฟันอุปสรรคกันมานานมาก ทุกคนตั้งใจเต็มที่เลยนะครับ ตัวพี่ก็ ประสบการณ์แบบป้ายแดงก็จริง แต่ว่าทุ่มเทสุดๆ ทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะครับ เพื่อจะ support พวกผู้กำกับนะครับ ต้องการอะไรพี่จัดให้หมดเลย เพราะฉะนั้นถึงวันนี้ปุ๊บเหมือนโล่งอกเลย นะครับแต่นี้ที่เหลือก็รอดู feedback แต่เราก็พยายามเราคาดหวังว่าผลลัพธ์ออกมาน่าจะดีแน่นอน เพราะเราเป็นกีฬา เป็น ซีรีส์คู่แฝดเรื่องแรกของโลกนะครับ ที่มีกีฬาสองชนิดอยู่ในเรื่องเดียวกัน นั่นคือวอลเลย์บอลและก็ยูยิตสูครับ
จริงๆมันเป็นไปตามที่เราตั้งใจไหมครับว่าเราจะเป็นซีรีส์ส่งเสริมกีฬา
คือเรื่องนี้ตั้งใจมากครับ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆซีรีส์ทุกเรื่องดีหมดเลยนะ เพราะว่าบ้านเราเป็นแหล่งผลิตซีรีส์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ว่าของเรา ยอมที่จะทำเรื่องกีฬาเพราะหวังจะให้มันมีผลต่อเยาวชนด้วย คือได้รับความสนุกด้วย แล้วก็ได้รับความแบบบันเทิง แล้วก็ได้สาระ แล้วก็เป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะยูยิตสูป้องกันตัวเองได้ แล้วก็ถ้าวอลเลย์บอลก็คือได้ออกกำลังกายครับ ก็ <clears throat> ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจทำมากอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็งานนี้ใช้ถึง สองผู้กำกับเลยนะครับ แล้วก็ผู้กำกับที่มีผลงานด้านซีรีส์วายมาก่อนแล้วด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะเป็นซีรีส์วายที่ สร้างชื่อเสียงประเทศไทยผมมั่นใจแน่นอน เพราะว่าเราเน้นคุณภาพมาก แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับ กีฬาเราก็เน้นเวิร์กช็อปจริง แสดงจริงนะครับ แต่ว่ามีบางบางอันก็ใช้เทคนิคการถ่ายทำช่วยเพื่อให้เพื่อให้มันดูความสนุกนะครับ ส่วนยูยิสูก็ฝึกจริงเลย เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยไม่มีพื้นฐานกีฬามาก่อน แต่มามาฝึกปุ๊บคิดดูสิมันจะยาก แต่ว่าออกมาปุ๊บก็ไม่พ้นความสามารถของทีมงานพวกเราที่จะเค้นออกมาให้เป็นผลงานคุณภาพของปีเลยครับ ขอฝากยาวๆเลยนะครับ ให้ติดตามให้ครบถึง สิบสอง ตอนเลย รับรองอยากให้มีเรตติ้งกระฉูดกระฉูดนะครับ จะได้แบบว่าเป็น นำมาซึ่งชื่อเสียงประเทศไทยอยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยนะครับ เรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องกีฬามันสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้อีกอีกอีกแขนงหนึ่งได้เลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำทั้งคู่นะเอาน้องผู้หญิงคนเดียวก่อนแนะนำก่อน
สวัสดีค่ะ มีมี่ฤทัยพัฒน์นะคะ รับบทเป็นแซลมอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟรมฤชนนท์ศรีประสิทธิ์เดชาครับ รับบทเป็นซีและสไปซ์ครับ
สวัสดีครับ ผมและอั้นปัญญาแม็กเชน รับบทเฟิร์สครับ
สวัสดีครับ ผมทีมทัชนนท์ครับ รับบทเป็นแซมครับ สวัสดีครับ ผมภูครับ รับบทเป็นพันครับ
สวัสดีครับ ผมตั๊ดทศวรรษนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
สวัสดีครับ ผมเทมอภิวิทย์ครับ รับบทเป็นไม้นะครับ
เป็นยังไงบ้างในที่สุดก็ได้ฉายแล้ว เราดีใจตื่นเต้นแค่ไหนหลังจากที่แบบเออเที่ยวถึง
ดีใจไหม
ครับก็ดีใจมากๆครับสำหรับส่วนตัวเฟรมครับ เพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเฟรมด้วยครับ เราทุกคนผ่านการ ทั้งเรียน acting ทั้งการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลเวิร์กช็อปทุกอย่างในระยะเวลาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา พอมาถึงวันนี้แล้วเรา ปลาบปลื้มเป็นอย่างมากครับ ที่เราได้เห็นตัวเองแล้วบนหน้าจอสักทีครับ ก็
ใช่
อยากให้ทุกคนติดตามจริง ๆ ครับ
ครับ
แซลมอนในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวในกลุ่มผู้ชายทั้งหมด การทำงานร่วมกันเรารู้สึกว่าคุณยากลำบากหรือว่าแกล้งเรามากน้อยขนาดไหนยังไงบ้างไหม
ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายหนูมากๆ เพราะว่าตัวหนูตัวแซลมอนเองเนี่ยก็ ไม่เคยเล่นซีรีส์เรื่องไหนที่ผู้ชายเยอะขนาดนี้มาก่อน และด้วยความที่เราอ่ะต้องเป็นผู้จัดการทีมด้วย เราก็ต้องคุมผู้ชายทุกคนในทีมให้อยู่ ซึ่งแต่ละคนก็ตัวแสบทั้งนั้นเลยค่ะ แกล้งแกล้งแซลมอนตลอด
บ้างการทำงานร่วมกัน ระหว่างถ่ายทำ เป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหมหรือว่ามันยากกว่า
เอ่อจริงๆก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ตอนแรกคิดว่าอาจจะยากกว่า
แล้วเป็นแบบไหนอะแล้วเป็นแบบไหน
ความแบบนี้
คิดว่าแบบมันน่าจะยากกว่านี้ เพราะว่า
อันนี้มันง่าย
เพราะว่าแบบเรา พี่เฟรมแบบเป็นเรื่องแรกด้วย แล้วผมก็แบบเป็นแสดงนำเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ต้องแบกรับบทที่น่าจะยากมากแล้วก็อาจจะแบบด้วยความเคมีหรือการติวตอนเราเรียนเวิร์กช็อปกันอ่ะมันแบบผลลัพธ์ออกมามันยังไม่ดีมากขนาดนั้น แต่พอเราแบบเริ่มสนิทกันเริ่มพยายามติวพยายามแบบ
ระหว่าง
เวิร์กช็อปกันเรื่อยๆ
ระหว่างที่เรา
เออ
ก่อนที่เราจะเปิดกล้องครับ เราก็แบบเฮ้ยเราจะเคมีเราจะเข้ากันไหมอ่ะ
ใช่
แล้วพอเราได้เวิร์กช็อปเราได้ มี กิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันจ้า
ไปเจอกันด้านนอกบ้างนอกจากไปงานอ่ามันจะสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ไม่ชวนผมไปกันสองคน
สนิทกันมากขึ้นก็ <laughs> เวลาแล้วแล้วเวลาพอเราเข้าซีนแล้วครับ
<laughs> อ่า
จะทำให้เราแบบเวลาเล่นกัน เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขินอายหรืออะไร เราก็
อืม มันกลายเป็น
อย่างนี้เลย
กลาย
อยากไปด้วยอ่ะ
กลายเป็นสนุกมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
อยากไปด้วย
คราวนี้ก็แบบเวลาทำงานมันง่ายกันง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ใน part ใน
มอง
part ของเฟรมใช่ไหมเราต้องเล่นเป็นแฝด
ครับ ใช่ครับ
มันต้องแบ่งอารมณ์ mood ยังไงบ้าง
ครับ ในในความเป็นแฝดของเฟรมนะ ความเป็น mood ในส่วนของซีเขาก็จะ นิ่งขรึมพูดน้อยครับ
นิ่ง
พูดน้อยสุภาพ แต่พอเป็นสไปซ์ก็จะ
ๆขี้เล่น
ขี้ขี้เล่นหน่อย พูดเก่งนะครับนิสัยห้าวๆครับ
ขี้
ก็ character ก็จะค่อนข้างชัดเจนครับ แต่ว่าในการทำการบ้านของเฟรมก็ค่อนข้างหนักมาก ไม่ใช่คำว่าค่อนข้างก็ต้องบอกว่าหนักมากเลย
หนัก
เพราะว่าเฟรมเองก็ต้องซ้อมทั้งวอลเลย์บอลแล้วก็ยูยิสูครับ
อืม
ทั้งวอลเลย์บอลและยูยิสูเฟรมฝึกพร้อมกันมาเลยครับหนึ่งปีเต็มครับ ก็เหมือนเพื่อนเหมือนทุกคนเหมือนกันครับก็
ใช่
ทุกคนก็ต่างฝึกวอลเลย์บอลนะหนึ่งปีเต็มครับ แต่ของเฟรมก็จะมีพ่วงเป็นยูยิสูเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
อืม
อืมครับก็อยากจะฝากคู่ของเรา
คู่เรา
เฟรมกับไลอ้อนครับ
นะครับผมเฟรมและอั้นครับผมก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ฝากติดตาม คู่ของเราด้วยครับว่าความรักจะจบลงเช่นไร
เพราะว่ามันจะมีความสับสนระหว่าง ผมจะชอบคนที่เป็นแฝดคนนี้หรือคนนู้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เพราะตัวเรานั้นก็ปั่นเขาหนักเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องลองไปติดตามดูครับใน
ครับ
Twin The Series สลับรักนักลูกยางครับ
ครับรักนกยางครับผม
สวัสดีครับผมตั๊ดนะครับทศวรรษสิงห์อุโปครับในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
ส่วนผมครับเทนอภิพิทักษ์ในเรื่องรับบทเป็นไมค์ครับ ก็ใน character ของไมค์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดครับ ใช้ความรุนแรง อารมณ์ร้อนเลือดร้อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถูกรับความกดดันมาจากที่บ้านครับ ก็เลยแบบจะมีนิสัยที่ค่อนข้างรุนแรงนิดหน่อย ครับผม
ส่วนผมนะครับก็ เอ่อ รับบทเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็เป็นมือเซตนะครับก็จะทำให้มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำของทีมอะไรเงี้ยก็จะมีความเอ่อคอย support เพื่อนๆคอยช่วยเหลือเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมีปัญหาคอยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
เรื่องราวคู่เราเป็นไงเรื่องราวเส้นรักอะ
จริงๆเส้นหลักอ่ะคือเหมือนตอน
เส้นรักเส้นรัก
เส้นรักเส้นรักคือจริงๆแล้วอ่ะ เรา พูดได้ไหมคือมันไม่ได้มา
พูดได้เลยพี่ฟังได้
<laughs> มันไม่ได้มาเพราะความรัก
ความรักอะไม่ได้มาเพราะความรัก
มันไม่ได้มาเพราะความรักมัน
อาจ
เกลียดกัน
มาเพราะ
จะเป็น
มาก่อน
ผลประโยชน์อะครับ
ผลประโยชน์ครับ
เอาผลประโยชน์
มันมาเรื่องของผลประโยชน์ก่อน
โอ้ยผมประโยชน์เหรอ
ก็คือเราเอา
เอ๊ะ เอาตัวเข้าแลกเหรอ
ร่างกายพีเข้าไปให้เขา
อุ้ยบอกได้ไหมบอกไม่ได้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้แล้วกันครับผม
โอ้ยถ้าปูมาขนาดนี้พี่ก็เล่าได้ลูก
รอดูในซี
ปูเข้าไปใช่ไหมหรือว่าไง
ได้ครับ ก็คือ
จริงๆก็มีเรื่องของผลประโยชน์มาด้วยครับเพราะว่าผมผมเป็นมือเซตอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากให้ผมแบบเซตบอลให้อะไรประมาณเนี้ยครับก็อาจจะมีเรื่อง
สร้างซีนให้เขา
ใช่ใช่ครับสร้างซีนให้เขาเขาอยากได้ซีนอยากได้เพราะเขาเป็นคนที่แบบโดนกดดันจากที่บ้านอะไรเงี้ย
แสดงว่าเป็นรักแบบไม่เต็มใจหลังๆก็ลื่นไหลให้เต็มใจกัน
หลังๆก็ ยังไม่ spoil แล้วกันครับเพราะว่า อาจจะไม่ happy ending ก็ได้อาจจะไม่ happy ending เหมือนคู่อื่นๆครับผม
อ่ะ
แต่รับรองว่าแซ่บครับ
คู่อื่นก็ไม่ได้บอก happy ending นะ
แต่ลอง อะไรนะ
คู่อื่นไม่ได้บอก happy ending นี่
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าให้ไปติดตามกันดูไงว่าจะออกมาเป็นยังไง
เขาบอกว่าคู่เรา เอ็น ซี หนักกว่าคู่เขาอีก
ก็ค่อนข้างหนัก
เดือดอยู่ครับ
เดือดมาก
เดือดเดือด
เน็ตขาดหรือว่าเล่ลูก
อร่อย
แจ็คแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือแจ็คผู้ฆ่าไม้
ด้วยความที่ว่าเอ่อ
เราต้องขิงเพื่อนสองคนสองคู่แล้วนะ
ด้วยความที่ว่าเราอ่ะเข้ามาแบบผลประโยชน์เนี่ยพี่มันก็ไม่ได้ต้องการเรื่องความรักอยู่แล้วอ่ะเราไม่ได้ต้องการแบบ make love อ่ะเราต้องการแบบแค่เซ็กอ่ะเราก็เลยแบบ
แรงมาก
จัดจ้านในย่านนี้เลย
ล็อกเกอร์อย่างนี้ เออ
ก็ดูเดือดอยู่
เราสามารถขิงชนะสองคู่นี้ได้เลย
ไม่แพ้แน่นอนครับ
เครียดแล้วนะเดินจับมือใสๆเครียดแล้วนะ
สู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่า
หน้าซีดแล้วนะไม่รู้ที่ไง
ยิ้มแห้งแล้ว
แห้ง
หวานหวานมุ้งมิ้ง
จริงๆแล้ว
ให้คู่ให้คู่เราฝาก
เออก็ฝากคู่ของแจ็คกับไมค์ด้วยครับ รับรองว่าแซ่บเผ็ดมันครับผม
ฝากด้วยครับ
ครับก็สวัสดีครับ ผมภูครับรับบทเป็นทันครับ character ในเรื่องก็จะเป็นนักกีฬายูยิสูที่คอย support เพื่อนๆครับ แล้วก็รักในความถูกต้องครับ
ผมก็รับบทเป็นแซมครับผมเป็นน้องเล็กสุดในทีมครับ เล่นตำแหน่งลิเบโร่ครับผมเบอร์สี่ครับผมก็ส่วนมากก็จะโดนแบบพี่ๆเนี่ยชอบชอบแกล้งชอบแกล้งแบบเออด้วยความแบบ
ทำไมชอบโดนแกล้ง
พี่ๆชอบแกล้งเขา
ก็ก็ด้วยความที่แบบว่าผมอ่า character แบบน่ารักสดใสอะไรแบบนี้แบบไม่ค่อยมีพิษมีภัย ไม่ค่อยมีแบบ
เราถามคนอื่นไหมว่าที่เราใส่ไม่มีพายุทุกคนหน้าแบบ burn มาก
ไม่ไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมครับผมแบบน่าจะแกล้งนะ
ใช่ครับ
มองบนแล้วมองบนแล้ว
แสดงว่าคู่เราเป็นคู่ที่ใสที่สุดในบรรดาสองคู่นี้
ใช่ครับผมก็ประมาณ
ไม่ติดปากเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ แต่ถ้าอยากดูแบบดูเด็ดเผ็ดมันก็ต้องดูย้อนหลังแบบ uncut อะไรแบบนี้ครับเผื่อเผื่อสู้พี่เขาได้บ้างครับ
ไม่งั้นเส้นรักคู่เราเป็นยังไง
ครับก็เส้นรักของคู่ผมก็คือผมช่วยเอ่อช่วย support ของทางสไปซ์อะครับจนจนได้ไปเจอกับแซมครับในเรื่อง แล้วก็ตามจีบมาตลอดครับ
ใช่ครับ
ช่วยเพื่อนแต่ได้แฟน
เอาดิ
ครับก็
ขิงเลย
คู่
จัดไป
อย่าไปมองหน้าเขาสิเดี๋ยวกลัวเขา
คู่อื่นก็ดูเดือดกันไปเยอะแล้วครับคู่ผมก็เป็นความรักวัยใสๆครับ
อ่า ใช่ครับไม่ใส
ใส่แล้วนะ
ๆใสๆครับใสๆจริงๆก็ใสๆนะครับใสๆแต่ก็ก็โอ้โห ต้องรอดูในแบบ uncut ว่าแบบมันจะใสจริงหรือเปล่าครับ
ตาม
ต้องรอติดตามครับ
เป็นกันก็ยก เอ็น ซี
ถ้า เอ็น ซี เลิศก็ต้องยกให้คู่นี้เลยค่ะ เพราะว่าคู่ของแซลมอนไม่ไม่ค่อยมีไม่มีฉาก เอ็น ซี เลยมากกว่า
เข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานพวกเรา
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่สวยก็เหนื่อย
อาจจะเป็นซีนแบบ เป็นความเป็นความรักที่แบบว่าเราหวังดีกับเขา เขาเจอปัญหาอะไรมาที่ไม่สามารถแบบมาลงแข่งได้เราก็จะวางแผนทุกอย่างเพื่อที่ให้เขาแบบแข่งจนได้อะค่ะ
อ่ะสุดท้ายเราให้ตัวแทนฝากว่าซีรีส์ได้ติดตามเมื่อไหร่และชมได้ที่ไหนและ uncut ได้ที่ไหน
ครับก็ ฝากพี่ๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะ เอฟ ซี หรือผู้คนที่อยากจะมีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Twins The Series สลับรักนักลูกยางครับ ชมได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ดูช่อง สาม กด สามสิบสาม แต่ถ้าอยากดูย้อนหลังแบบ ตื่นเต้นมากกว่านี้ให้กดที่แอป สามพัทนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มจากไหนเริ่มจากตรงกลางแนะนำตัวกันอะไรรับบทอะไรความยากง่าย
ครับผมเอ่อผมฮาร์ทชินนาเดชาวลิกุลนะครับ รับบทเป็นต้อมนะครับใน Twins The Series ครับ ครับส่วนต้อมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมวอลเลย์บอลครับ จะอยู่ในส่วนของแก๊งที่คอย support ตัวละครที่เจอไปเมื่อสักครู่อ่าใช่แต่เราก็จะมาใน character ของสีสันที่ต่างกัน เพื่อมามาอยู่ให้เป็นหมู่มวลที่กลมมากขึ้นนะครับ อย่างต้อมอย่างเงี้ยก็จะมาเป็นคนค่อนข้างสนุกสนาน ซึ่งก็จริงๆอาจจะแบบ level up กว่าตัวผมขึ้นไปอีก การมาเล่นเรื่องนี้เลยทำให้ผมอะต้องมี energy ที่ alert มากๆ ตลอดเวลากว่าตัวเองครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ รับบทเป็นเด็ดเดี่ยวครับผม ก็คล้ายๆของน้องเลยครับ ก็คือเด็ดเดี่ยวนี่คือเป็นหนึ่งในทีมสมาชิกวอลเลย์บอลครับ เป็น เพื่อนในทีมที่คอยช่วย support เพื่อนๆ จากแก๊งเมื่อกี้เหมือนกันครับ เป็นหนึ่งในตัวละครสีสันครับ แต่ว่าเด็ดเดี่ยวจะตัวละครค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับของตัวต้อมเลยก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยครับ เป็นคนที่คอยช่วย support เพื่อนๆครับ เป็นคนที่เตือนสติเพื่อนๆครับ แล้วก็เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมากเลยครับ
อันนี้ขัดกับลุกมาเนี่ย
ขัดกับลุกไหม <laughs> ถามว่าความยากง่ายต่างต่างจากตัวเองยังไงก็ ค่อนข้างจะต่างจากตัวเองเยอะครับ จริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ รั่วๆเส้นตื้นระดับหนึ่งเลย พอไปเจอเด็ดเดี่ยวที่จะต้องนิ่งตลอดเวลาเป็นคนเตือนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องทำการบ้านนิดนึงหรือไม่ก็ต้องคอยควบคุม อารมณ์ตัวเองนิดนึงครับ <laughs> ให้แบบเบาลงเบาลง อันนี้มากขึ้นผมเบาลงประมาณนั้นครับ
โอเค
สวัสดีครับ ผมก้องนะครับรับบทเป็นโก้ครับใน character ของก้องนะครับก็จะเป็นอ่าสาย support เหมือนกันนะครับ โดยทั้ง สาม คนเนี่ยจะเป็นอยู่ในแก๊งเดียวกันเลย แต่อารมณ์ของผมเนี่ยก็จะมากกว่า สอง คนนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็จะเป็นแบบ feel เหมือนหัวหน้าของ สอง คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเปิดประเด็นซะมากกว่ากับไอซีนะครับ
คุณลูกเคเป็นหัวหน้าเฉยเลยเหรอ
เป็นหัวหน้าเฉยเลย
ตั้งเองหลังจากถ่ายทำจบไปแล้ว ผมเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นหัวหน้า
เอออ๋อเหรอ
จริงๆเขาเป็น energy ที่นิ่งกว่าแล้วก็แบบ
สุขุม
หนักแน่น
ลุ่มลึก
กว่าใช่เราเราตัวสีตัวสีเข้าไป
ใช่
แปลว่าเราสามคนก็คือตัวชงตัวตกตัวตี
ใช่ครับ
นี่เป็นนี่เป็นตัว
ประมาณนั้น
ตัวเปิดแต่นี่เป็น
ตัวเปิด
ตัวชงใส่
ตัวชง
อันนี้ก็เป็นตัวที่มาแบบ
ตัวคุม ควบ
ตัวคุม
ควบคุมคนอื่นใช่ครับ
การแก๊งทั้งสามคน
ใช่ครับ
เอาสองคนทำอะไร
ใน อ่าเอาก่อนเลย
สวัสดีครับ ผมครับวราวุธนะครับ รับบทเป็นโต้งครับ ส่วนบทของโต้งก็จะเป็นรุ่นพี่ในชมรมยูยิสูนะครับ ก็ ก็ค่อนข้างร้ายเลยครับ จะคอยหาเรื่องคนในชมรม คอยหาเรื่องซีกับสไปซ์คอย ไปหาเรื่องชกต่อยชาวบ้านเขาไปเรื่อยครับ
เหมือนตัวจริงไหม
ซึ่งไม่ใช่นิสัยจริงใช่ไหม
ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่
คิดคิดสักนิดนึง
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มันยากไหมจากนักแสดงนักกีฬามาเป็นนักแสดง
ก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยครับ ก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักครับ ก็ฝากอ่าติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ยูยิสูก็ เป็นกีฬาที่เอาไว้ป้องกันตัวได้ในชีวิตจริงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับยูยิสูเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ ชานะครับ รับบทเป็นภูครับ เป็น อ่าเป็นพ้องเพื่อนครับของอ่าของพระเอกครับชื่อสไปซ์ครับผม จะจะเป็นส่วนส่วนภูเนี่ยจะเป็นตัวตัวตัวห้ามมากกว่าครับ เพราะว่า จะโดนฝั่งเนี้ยหาเรื่องตลอดเลยครับพวกผมก็จะเป็นตัวตัวห้ามแล้วก็ตัวตัวแบบตัวตลกตัวคอนเทนต์ของกลุ่มอะไรเงี้ยครับผม ความยากก็ ขัดกับตัวเองนิดนึงครับเพราะว่าภูเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ที่แบบขี้เล่นนิดนึงแต่ผมก็จริงจังหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ แต่โดยรวมแล้วก็โอเคครับ สนุกมากเลยครับเรื่องนี้ อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ Twins The Series นะครับวันนี้นะครับสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ทางช่อง สาม ครับผม
สุดยอดนี่แหละ ครับ